ไปหาหมอมาครับคือว่าหมอตรวจบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากอักเสบครับเป็นมาประมาณ 2-3 ปีได้ครับกินยาหมอนะครับช่วงแรกนะครับก็ดีขึ้นนะครับแต่พอยาหมด มันก็กลับมาเป็นอาการมันรุนแรงขึ้นครับแล้วก็ไปหาหมอใหม่แล้วก็กินยา อาการที่เป็นนะครับปัสสาวะบ่อยอันแรกครับ มีการแบบเจ็บแบบที่ตรงใกล้ๆก้นครับก็คือตรงต่อมลูกหมากครับบางครั้งมันก็อักเสบมันก็เจ็บปวดแสบปวดร้อนครับแบบว่าถ้าปั่นจักรยานอะไรครับมัน ก็จะปวดตรงนั้นครับแบบนั่งที่แข็งๆก็ไม่ค่อยได้ครับ พอเราได้มาทานอาหารแอดพูดนะครับ คืออาการปัสสาวะบ่อยของเราก็ลดลงครับ อาการปวดต่อมลูกหมากอักเสบมันก็ลดลงครับแบบว่า ไม่ปวดแสบปวดร้อนครับหมดก็จะสั่งเพิ่มนะครับเพราะว่ากินแล้วดีขึ้นครับเพราะว่าอยากหายขาดครับก็อยากแนะนำส่งต่อทุกคนนะครับ
ปรึกษาใกล้ชิด Line @อัธวุฒิหรือโทร 084 039 1850